ค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็พ้อกับยายบลคนสารคามเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลก็เอาเพนียดงามๆมาให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าค่ะ มื้อนี้ก็มาโชว์อยู่สามสี่ตัวเนาะค่ะเนาะ เป็นเพนียดซานหักปรับได้ถอดได้ตัวหนึ่ง เถนกวาดลานข้างเดียวอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ค้อนบนสองตัวเนาะค่ะ เป็นค้อนบนสีดำกับสีนี่เนาะค่ะ สีแดงๆนี่เนาะค่ะ ยายบลเอาลงให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าก่อนจะส่งลูกค้าค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เป็นซานหักปรับได้ถอดได้ข้างเดียวสีดำเนาะค่ะ มีกรงที่พร้อมเนาะค่ะเนาะ กรงที่พร้อม แล้วก็มีเถน เถนกวาดลานข้างเดียว ทรงเอนหลังเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีค้อนบนอีกสองตัวค่ะ ค้อนบนสีดำกับสีแดงนี่เนาะค่ะเนาะ สองตัว ไปส่งลูกค้ามื้ออื่นนี่แหละค่ะ ก่อนที่ส่งก็สิถ่ายให้เบิ่งจั่งซี้คือเก่าเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สีดำเนาะค่ะ เอามาให้เบิ่งใส่กันเนาะค่ะ สำหรับลูกค้าคนใดที่เห็นแล้วก็ชอบสีใดก็โทรมาสั่งได้ค่ะ สิเอาสีดำหรือสิเอาสีแดงสีก็ได้เนาะค่ะเนาะ โทรมาสั่งเลยเนาะค่ะ ช่วงนี้งานบ่ค่อยยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ เอามาโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง ลูกค้าใหม่ที่เข้าไปเบิ่งในยูทูบของยายบลคนสารคามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ เพื่อจะได้เห็นเพนียดงามๆที่ยายบลเอาลงให้เบิ่งเนาะค่ะ มีหลายอย่างค่ะที่ยายบลเฮ็ดอยู่เนาะค่ะเนาะ มีเพนียดซานหัก ปรับได้ถอดได้ ข้างเดียวสองข้าง ซานตรง ข้างเดียวสองข้าง หรือว่าเถน หรือว่าจะเป็นค้อนบนเสือตบตูด แล้วก็กระโจมเนาะค่ะเนาะ ที่ยายบลรับเฮ็ดอยู่เนาะค่ะ เดี๋ยวนี้ มีหลายอย่างอยู่เนาะค่ะ เพื่อลูกค้าคนใดสนใจก็โทรกริ๊งกรางเข้ามาสั่งได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็คิวบ่ยาวเนาะค่ะเนาะ ไปโทรมาจองคิวไว้เนาะค่ะ แต่ว่ายายบลบ่ได้เฮ็ดไว้เด้อค่ะ ส่วนมากยายบลสิเฮ็ดแต่อกไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นอกซานหัก เป็นซานตรง เป็นเถน เป็นค้อนบนจั่งซี้เนาะค่ะ ยายบลจะเฮ็ดไว้ แต่ว่าบ่ได้ขึ้นกรงไว้ถ่าเนาะค่ะ เพราะว่าแต่ละมื้อลูกค้าก็สั่งคนละแบบคนละอย่างกันเนาะค่ะ ขึ้นกรงไว้ก็ย้านมันขึ้นสนิมเนาะค่ะเนาะ ลูกค้าสั่งมาแล้วจั่งค่อยเฮ็ดให้ เดี๋ยวมันบ่สวยเนาะค่ะ เฮ็ดให้ ผู้ใดสนใจแบบใดก็โทรมาสั่งได้ค่ะ นี่เนาะค่ะ สวยงามเนาะค่ะเนาะ มีหลายแบบหลายอย่างเนาะค่ะ โทรกริ๊งกรางเข้ามาเนาะค่ะ หรือว่าจะเข้าไปสั่งในเพจของยายบลคนสารคามก็ได้เนาะค่ะเนาะ โทรมาเบอร์ที่ยายบลขึ้นให้นั่นก็ได้เนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอามาให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ จั่งพ้อกันคลิปหน้า เดี๋ยวยายบลเอาเพนียดตัวใดลง ถ่ายลงให้เบิ่งกะ เพิ่นก็ถ้าคอยติดตามเบิ่งค่ะ กดติดตามไว้เนาะค่ะเนาะ สิได้เห็นเพนียดงามๆเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ